สวนปล่อยนิดเดียวนะครับ ทางด้านขวานั้นก็พร้อมอยู่เช่นเดียวกันครับไปแล้วครับพระนเรศวรพ้อแดงซ้าย
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพมาติดตามชมเรือสายคอบ้างนายสายผายในตำบลภายในตำบลในสายคอในนามร้านนเรศวรพระนเรศวรพี่น้องชาวตำบลพ้อแดงนายกสรวุฒิการจรวัตรอยู่หัวเอาละเว้ยมาพบกับเพชรสาธรเพชรสาธรพี่น้องชาวตำบลเทตำบลท่ามะพร้าวท่ามะพร้าวไม่ยอมเลยพี่น้องเอ้ยท่ามะพร้าวไม่ยอมพยายามกอดคอกอดคอกันไปทั้งคู่กอดคอไปทั้งคู่ฉีกตัวหนีพยายามพระนเรศวรฉีกตัวหนีแต่ยังหนีไม่ออก
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพแต่ทางสายน้ำขวาทางสายน้ำขวาในน้ำของเทศบาลตำบลท่ามะพร้าวเปิดไปผายกอดคอเลยไว้สนายกสราวุธการจนสวัสดิ์เริ่มจะต้องกระจายมองหน้ามองตาสถานการณ์อย่างนี้มันต้องวัดกันที่นายหัวแต่ว่านายหัวในไทยวิทน้ำก็จะกระจายกระจายดูดีๆนะว่าจะผ่านทุนที่สามหัวเลยจะเสมอเสมอกันอยู่แต่ว่าตอนต่อไปว่าใครอยู่หรือใครจะไป
เอาแล้วครับเที่ยวนี้ก็พระนเรศวรก็เจอเทพสาครจากท่ามะพร้าวเที่ยวนี้ใครจะอยู่ขึ้นไปยังดูดีไว้ยังดูดีทั้งสองลำพระนเรศวรเริ่มจะหนีไม่ออกแล้วไว้เริ่มจะหนีไม่ออกเทพสาครเทพสาครมาดูดีมาดีเสียเหลือเกินมาดีเสียเหลือเกินในเที่ยวนี้ในเที่ยวนี้พระนเรศวรเริ่มจะวัฒภายเริ่มจะเปิดได้ผ่านนำหน้าประมาณสามสิบเมตรเทพสาครไล่พี่ไว้กอดคอเทละไว้กอดคอแล้วว่ายังไงพระนเรศวรจะขับขันหรือไม่
เอาละครับเที่ยวนี้เมื่อพระนเรศวรครับพระนเรศวรอย่าคุมอย่าคุมไล่จีบีตามอยู่ไม่มากประมาณห้าสิบเซนติเมตรและแล้วเริ่มจะขอเริ่มจะขอชุดสุดท้ายกอดคอกอดคอในนามเพชรสาธรจากท่ามะพร้าวครับท่ามะพร้าวในเที่ยวนี้เริ่มจะขับขันแล้วเริ่มจะชิงหนีไม่ออกแล้วแล้วนเรศวรเริ่มจะตกใจแล้วเว้ยเริ่มจะตกใจคนนำแล้วคนนำแล้วนายหัวนายหัวเพชรสาธรออกโขนนายกพ่อแดงออกโขนออกโขนนเรศวรออกโขนแล้วก็คว้า ไปทั้งกอดครับ รอผลจากคณะกรรมการครับ คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำซ้ายให้กับเรือพระนเรศวรจากอบตพ้อแดงครับ
The winner is พระนเรศวร from Podang on the left. Thank you.